โอเคเนาะอาจารย์บันทึกไว้เผื่อ ใช้ประโยชน์
ค่ะ
อ่ะนำเสนอข้อหนึ่งเลยจ้ะ
ข้อหนึ่งเนี่ยแผนที่ท่านจัดการเรียนรู้เนี่ยในครั้งนี้สอดคล้องกับโครงสร้างรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้อย่างไรนะคะจะสอดคล้องกับโครงสร้างรายวิชาแผนในการจัดการเรียนรู้เทอมที่2ค่ะโดยจะเป็นหน่วยที่16ค่ะ ซึ่งจะเป็น จัดการเรียนรู้ตั้งแต่หน่วยที่9ถึง16ค่ะแล้วก็แผนนี้จะจัดอยู่ในหน่วยที่16ค่ะเป็นชั่วโมงที่2ค่ะเรื่องตัวการันค่ะ อันนี้จะสอนในเรื่องตัวการัน1ตัวค่ะ
อันนี้ไปทำ ปรับปรุงเนาะทำ ไม่เหมือนเพื่อนก็ได้ทำเป็นตารางเนาะแสดงเฉพาะหน่วยนั้นก็ได้ถ้าเราขี้เกียจทำเยอะ เราจะได้เหมือนกันเนาะไอ้เขียนตอบมันครูก็ใจอยู่
ได้ค่ะ ได้ ค่ะข้อที่ 2จุดประสงค์นะคะการเรียนรู้ใน
ข้อสอง
ครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดอย่างไรค่ะ จุดประสงค์นะคะก็คือ1นักเรียนเนี่ย สามารถอธิบายการอ่านคำที่มีตัวการัน1ตัวได้ค่ะ2นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่มีตัวการัน1ตัวได้ค่ะ3นักเรียนสามารถเห็นความสำคัญในการใช้ตัวการัน1ตัวค่ะ มาตรฐานนะคะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดคือ ใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิดเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตและมีนิสัยรักการอ่านค่ะ ตัวชี้วัดเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของอ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่วค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านค่ะ
โอเค ก็ไม่ติดขัดอะไรต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะข้อที่3นะคะสาระสำคัญและสาระการเรียนรู้ในแผนนี้สอดคล้องกับจุดประสงค์หรือไม่อย่างไร สาระสำคัญของเรื่องนี้นะคะคือ ตัวการัน1ตัวเนี่ยคืออักษรที่ไม่ออกเสียง1ตัวมีไม้ทัณฑฆาตเนี่ยกำกับไว้จุดประสงค์ก็คือเนี่ยนักเรียนสามารถอธิบายการอ่านคำที่มีตัวการัน1ตัวได้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่มีตัวการัน1ตัวได้3นักเรียนสามารถเห็นความสำคัญในการใช้ตัวการัน1ตัวค่ะ
ตัวการันหนึ่งตัวคืออักษรที่ไม่ออกเสียงหนึ่งตัว
ใช่ค่ะอย่างเช่นคำว่าวันเสาร์คำว่าเสาร์คือรอเรือจะไม่อ่านออกเสียงค่ะ
มีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้
ใช่ค่ะ ถ้าสองตัวก็คือวันจันทร์ค่ะจันทร์คำว่าจันทร์ตอรอ
ไปปรับปรุงมา เอาแต่ในฐานะที่ นักเรียนสามารถเห็นความสำคัญในการใช้ตัวอักษรก็เขียนประโยชน์ของตัว เห็นความสำคัญเห็นความสำคัญยังไงเอ่ย
เหมือนเห็นความสำคัญในการใช้คำค่ะเหมือนคำที่ใช้ค่ะ
ยกตัวอย่างมากกว่านี้สิ
เหมือนคำทั่วไปที่นักเรียนรู้จักอยู่แล้วที่ไม่มีตัวการันอันนี้เป็นคำที่มีตัวการันก็คำมันจะต่างจากคำทั่วไปค่ะคือมันมีตัวการันและความหมายของคำแต่ละคำก็ต่างกันแล้วก็ตัวการันเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะคือมีตัวสะกดอยู่ข้างหลังแต่ไม่สามารถอ่านออกเสียงได้ค่ะ
หนูไปพิมพ์เพิ่มตามที่หนูอธิบายเมื่อกี้เนาะ
ได้ค่ะ
ต่อจากที่สาระสำคัญเนาะ
ขอได้ค่ะอาจารย์
โอเครอแป๊บ พิมพ์เพิ่ม ตามที่พูด
ค่ะข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องไปพิมพ์เพิ่ม โอเคต่อไป
ต่อไปข้อที่4ค่ะกิจกรรมการเรียนรู้ในแผนนี้สอดคล้องกับจุดประสงค์ สมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างไรค่ะ จุดประสงค์นะคะคือนักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายการอ่านคำที่มีตัวการันหนึ่งตัวได้กิจกรรมก็คือครูเนี่ยจะให้นักเรียนดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับตัวการันและนักเรียนเนี่ยสังเกตการใช้ตัวการันจากวิดีทัศน์ค่ะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเล่นเกมปริศนาคำทายโดยครูเนี่ยจะอ่านคำทายนักเรียนและนักเรียนเนี่ยจับหูตัวเองแล้วก็ พูดว่าตัวการัน คำที่มีตัวการันในปริศนาคำทายเนี่ยคือคำว่าอะไร สื่อที่ใช้นะคะจะเป็นสื่อเพลงจาก YouTube ค่ะแล้วก็จะเป็นสื่อบัตรคำปริศนาแล้วก็ค่ะ
โอเค มาฟังนั้นเป็นว่านักเรียนสามารถอธิบายการอ่านคำนี่นะ ดูวิดีทัศน์ เล่นเกมนี่ไอ้นี่ครูเห็นด้วยอยู่แล้ว 100% เพียงแต่ว่ามีตรงไหนที่ครูอธิบายอะไรบ้าง
เหมือน ให้นักเรียนดูวิดีทัศน์เสร็จแล้วค่ะแล้วก็คุณครูเนี่ยจะแทรกเข้าไปในเนื้อหาว่าวันนี้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครู ครับ ไปเขียนตามนั้น
ค่ะ
ไปเขียนตามนั้นเป็น
เขียนลงในนี้ใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมปรับและส่งใหม่อันเดิมไม่ต้องลบก็ได้ เนาะปรับและส่งใหม่
ได้ได้
แล้วก็
ค่ะ
ไปใช้คำว่าวีดิทัศน์นะตามราชบัณฑิตกำหนด
ค่ะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ข้อ2
ข้อ2นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่มีตัวการัน1ตัว คือครูเนี่ยติดแผนภูมิบทร้อยกรองหรือว่าให้นักเรียนดูแผนภูมิค่ะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันอ่านแล้วก็ฟังโดยการปรบมือให้จังหวะเข้ากับเสียงเพลงค่ะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านบทร้อยกรองพร้อมกัน 1-2 เที่ยวแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มค่ะให้นักเรียนอ่านแล้วก็จะถามนักเรียนว่าในบทร้อยกรองเนี่ยมีทั้งหมดกี่คำแล้วมีคำว่าอะไรบ้างค่ะแล้วก็นักเรียนออกมาแต่งประโยคหน้าชั้นเรียนค่ะ
ข้อ3
ข้อ3นักเรียนสามารถเห็นความสำคัญในการอ่านในการใช้ตัวการัน1ตัวค่ะครูเนี่ยจะ ร่วมกันสรุปว่าตัวการัน1ตัวเนี่ยคือตัวอักษรที่มีอ่านออกเสียง1ตัวหรือมีไม้ตันตฆาตเนี่ยกำกับไว้แล้วก็จะมีการให้นักเรียนแต่งประโยคโดยนำคำที่มีตัวการัน1ตัวมาแต่งค่ะแล้วก็นักเรียนยกตัวอย่างค่ะ
เอาจากสื่อใบงาน
ค่ะ
สามารถดูได้
ค่ะ
มีถามเกี่ยวกับความสำคัญเลย
สืบ มันจะเขียนเกี่ยวกับความหมายวิธีการใช้ตัวการันค่ะเหมือนตัวการันเนี่ยมันจะมีพยัญชนะหลายตัวที่นำมาใช้เป็นตัวการันค่ะ
สื่อเพื่อส่งเสริมให้เห็นความสำคัญ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ๋อก็อาจารย์ก็บอกในส่วนที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแค่ข้อหนึ่งเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปจะเป็นสื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยี ดิจิทัลที่สอดในแผนนี้นะคะสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้และจุดประสงค์ค่ะ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับข้อแรกค่ะโดยสื่อเนี่ยจะใช้เป็นสื่อเพลงจาก YouTube ค่ะจะเป็นสื่อนวัตกรรมจากบัตรคำใบงานแล้วก็แผนภูมิบทร้อยกรองค่ะ
โอเคผ่านข้อนี้ผ่าน
ต่อไปการประเมินผลการเรียนรู้ในแผนค่ะสอดคล้องกับจุดประสงค์นะคะ ผลการเรียนรู้นะคะก็คือจุดประสงค์คือนักเรียนสามารถอธิบายการอ่านคำที่มีตัวการัน1ตัวการประเมินก็คือจะเป็นกิจกรรมการบอกความหมายและยกตัวอย่างคำที่มีตัวการันค่ะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมการซักถามระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินก็คือจะเป็นการประเมินจากการสังเกตในห้องเรียนค่ะ ข้อ 2
เอาเป็นฟังตั้งใจฟังนะ
ค่ะ
การประเมินจากการสังเกตเป็นการประเมิน เลื่อนไปอยู่ช่องที่2ส่วนเครื่องมือก็คือแบบประเมินหรือว่าแบบสังเกต แบบสังเกตก็ได้ นะแต่ว่าการประเมินนี่ประเมินจากการสังเกต
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ประเมินจากตรวจใบงาน เครื่องมือที่ใช้คือแบบบันทึกคะแนน แบบบันทึก อะไรก็แล้วแต่ แบบสังเกตแบบบันทึกได้หมดเลย โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนเป็นเครื่องมือ เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ไอการกิจกรรมใบงานไม่ใช่การประเมิน มัน เนาะการประเมินก็คือต้องประเมินคือวัดยังไง
ค่ะ
นะ วัดจากการตรวจใบงานโอเคได้เครื่องมือที่ใช้คือ
ค่ะ
แบบบันทึกคะแนนการตรวจใบงานโดยมีเกณฑ์อะไรแบบนี้เข้าใจ
ค่ะ
ข้ามไปข้อนี้นะไปปรับปรุงอาจารย์เขียนปรับปรุง
ส่วนข้อที่ 7 ออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับศักยภาพความแตกต่างและความสนใจของผู้เรียนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ กิจกรรมก็จะมีการเล่นเกมการตอบคำถามและก็จะเป็นการบอกความหมายของตัวการันหนึ่งตัวค่ะจะเป็นกิจกรรมการร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับการใช้ตัวการันหนึ่งตัวกิจกรรมที่มีการยกตัวอย่างคำที่มีตัวการันหนึ่งตัวในการใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนโดยผู้เรียนเนี่ย ทุกระดับเนี่ยสามารถยกตัวอย่างได้แล้วก็จะมีการร่วมกันเล่นเกมโดยจะไม่แบ่งกลุ่มว่ากลุ่มนี้เรียนเก่งกว่าหรืออ่อนกว่าค่ะจะ รวมกันค่ะ
รวมกัน
ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันค่ะ
แล้วเราเตรียม อะไรบ้างสำหรับเด็กอ่อน
เด็กอ่อนนี่เราเหมือนจะเป็นการให้สะกดคำค่ะอ่านคำเน้นโดยจะให้เพื่อนช่วยค่ะจะอ่านจากบัตรคำที่คุณครูนำมาค่ะ เพื่อเสริมเขาค่ะ
เด็กเก่งเด็กเก่งครูเตรียมอะไรสำหรับเด็กเก่ง
เด็กเก่งเนี่ยจะให้เขาฝึกแต่งประโยคจากคำค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถอ่านได้เขียนได้แล้วก็ฝึกการแต่งประโยค
นี่เตรียมไว้ในแผนจริงๆหรือเปล่าเบน
มันมีในแผนค่ะมันมีในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ
ว่า
ว่านะ
ว่ามีการ
มัน
ไอ้ อ่านสะกดคำและมีเพื่อนช่วยและมีการแต่งประโยคมีอยู่ในแผนนะเบน
อ๋อในแผนหนูไม่ได้เขียนสะกดคำค่ะแต่ว่าเหมือนมันจะมีการใบงานการแต่งประโยคค่ะ
ใบงานการแต่งประโยคมีแล้ว แต่ส่วนอื่นๆให้ทำในห้องใช่ไหม
อ๋อการแต่งประโยคหนูจะให้ทำในห้องด้วยค่ะโดยให้บอกไปเขียนในกระดานค่ะ
ใช่เด็กเด็กที่ว่าอะไรสะกดคำเมื่อกี้ หรือให้ทำในห้องแต่ไม่ได้ ระบุไว้ในแผนใช่ไหม
แต่ ใช่ค่ะ
ที่จริงถ้าระบุได้นะไม่รู้จะวงเล็บตรงไหนสำหรับเด็กอ่อนจะเป็นยังไง ว่าไม่ได้ผิดเงื่อนไขการเขียนแผน นะถ้าทำได้จะดี ข้อ8
ข้อ 8 ออกแบบกิจกรรมที่บูรณาการการเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตบริบทชีวิตจริงของผู้เรียนค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะในครั้งนี้ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับตัวการันหนึ่งตัวทั้งที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันและคำศัพท์ใหม่ๆที่นักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยค่ะ อย่างเช่นตัวการันที่นักเรียนเจออยู่ในปัจจุบันก็คือตามเหมือน สัปดาห์นึงมี7วันก็มีคำว่าสัปดาห์วันจันทร์ วันเสาร์ที่นักเรียนคุ้นเคย
เอาที่ในแผนมีอ่ะเราเตรียมอะไรไว้ที่เกี่ยวกับชีวิตจริงบ้างเป็น
อ๋อเหมือน ในชีวิตจริง จะเป็นบท
ที่หนูเตรียมไว้ในแผนน่ะนะเตรียมอะไรไว้เตรียมให้เขาเรียนรู้ยังไง
ค่ะ เหมือน มันจะมีบทร้อยกรองค่ะแล้วก็ในบทร้อยกรองเนี่ยจะเป็นคำที่นักเรียนใช้ในชีวิตจริงค่ะแล้วก็เป็นคำศัพท์ใหม่ๆค่ะ
เช่นคำว่า
เหมือนคำว่าในชีวิตจริงก็จะเป็นคำว่าสงกรานต์ค่ะที่นักเรียนคุ้นเคยแล้ว
อันนี้เราเขียนเราออกแบบไว้ในแผนว่าเด็กต้องได้ ครูเขียนให้ดูหรือว่าครูจะนำเสนอทางไหนคำว่าสงกรานต์หรือว่าถามเด็ก
มันเป็นในแผนภูมิค่ะแล้วก็จะถามเด็กว่านักเรียนคุ้นเคยคำไหนบ้างในแผนภูมิบทเพลงนี้ที่นักเรียนได้อ่านไปค่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะข้อต่อไป 9
ข้อ9ค่ะออกแบบการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในแผนนี้ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะการคิดการสร้างความรู้ด้วยตนเองมีปัญญารู้คิดและมีความเป็นนวัตกรอย่างไร
จ้ะ
ในด้านการเรียนการสอนเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลาเช่นการ ตอบคำถามการเล่นเกมการบอกความหมายการยกตัวอย่างคำหรือว่าการแต่งประโยคค่ะ
จ้ะ ตรงไหนที่เป็นนวัตกรบ้าง
เหมือนการแสดงความคิดไหมเหมือน
นะไม่จริง ก็จะอยู่ว่ามันยากสำหรับที่จะสอนเรื่องตัวการันเนาะที่จะเป็นนวัตกร แต่อย่างดีก็การแต่งประโยคเนาะ แต่ถ้าจะสูงกว่านั้นเดี๋ยวมันเป็นนวัตกรคิดสร้างสรรค์ ต่อยอดจากสร้างสรรค์ต้อง คิดค้นจะสร้าง ตัวการันโดยใช้วัสดุอะไรเป็นยังไงอันนั้นอาจจะลึกซึ้งไปแต่แค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้วเอาแต่งประโยค จริงๆถ้าแต่งประโยคเสร็จต้องเขียนเรื่องเด็กชั้นไหนนะ
ป.2 ค่ะ
ปดองอาจจะไม่ได้อาจจะยากนิดหนึ่ง ก็โอเคไม่เป็นไร นะเรายังไม่ได้ถึงขั้นประดิษฐ์อะไรที่เป็นตัวการันประดิษฐ์จากกระดาษอะไรพับ กระดาษหรือว่าเอากระดาษมาม้วนๆเขียนเป็นตัวการันอะไรเนี่ยเชิงเนาะที่จะสร้างเป็นส่งเสริมดีกว่านวัตกร มันยากเนาะเด็กป.2 ข้อต่อไป
ต่อไปข้อที่10ค่ะ ท่านออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบองค์รวม ที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้พัฒนาทั้งด้านความรู้ ทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างไร ในส่วนของกิจกรรมนักเรียนได้ฝึกด้านความรู้คือการได้รับคำศัพท์ ความหมายจากบทเพลง ส่วนด้านทักษะเนี่ยจะคือการพูดอ่านและการคิดจากการเล่นเกม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ยจะเป็นการใฝ่เรียนรู้มีส่วนร่วมในการเรียน รวมไปถึงการมีความรับผิดชอบต่องานที่รับมอบหมายค่ะ
โอเคได้ เนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเค ต่อไปจ้ะ
11ค่ะ ท่านได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ตามแผนและยืดหยุ่นตามศักยภาพของผู้เรียนอย่างไร ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ได้จัดการเรียนรู้ตามแผน1ชั่วโมงค่ะ ได้มีการยืดหยุ่นในการจัดกิจกรรมโดยให้นักเรียนเนี่ยแสดงตัวอย่าง ของ เรื่องตัวการันค่ะ
อืม มันยืดหยุ่นอย่างไร ในแรงยกตัวอย่างอะไรนะ มันยืดหยุ่นยังไงเล่าอีกครั้งที่เป็น
เหมือนเป็นการยกตัวอย่างเรื่องตัวการันที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเหมือน
เด็กนักเรียนยกตัวอย่าง
ค่ะยกตัวอย่างคำแล้วก็บางสามารถ อธิบายคำตัวการันว่า คำนี้ ที่เป็นตัวการันคือคำว่าอะไรเพราะอะไร
โอเคผ่านต่อไปจะเป็น
ต่อไปข้อ12ค่ะในวันนี้ท่านได้จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมนำเข้าสู่บทเรียนอย่างน่าสนใจและกระตุ้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนอย่างไร
อืม
การนำเข้าสู่บทเรียนก็คือ ได้มีการเปิดคลิปวิดีทัศน์จาก YouTube เกี่ยวกับเพลง เรื่องตัวการัน
YouTube อย่างเดียวเหรอ เป็น
เปิดคลิปแล้วก็ ถามนักเรียนว่าวันนี้เราจากบทเพลงเนี่ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะตอนแรกไม่ได้บอกว่าวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรค่ะแล้วก็เหมือน
อ๋อข้อ13เลยจ้ะ
ค่ะ ข้อ13ในวันนี้ท่านได้อธิบายและยกตัวอย่างที่เชื่อมโยงชีวิตจริงของผู้เรียนรวมทั้งใช้เทคนิควิธีการอธิบายสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรมทำเรื่องยากให้เข้าใจง่ายได้อย่างไร
อืม
ค่ะได้การอธิบายความหมายของตัวการัน1ตัวและให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันยกตัวอย่างตัวการันที่นักเรียนรู้จักที่นักเรียนเคยได้ยินจากชีวิตประจำวันหรือจากบทเพลงค่ะ
อืม โอเคยกตัวอย่างนี้ลองยกตัวอย่างเอานักเรียนลองดู
จากบทเพลงนี้นักเรียนเคยเห็นตัวการันหรือว่าคำที่ใช้ตัวการันในชีวิตประจำวันของนักเรียนบ้างไหมคะ แล้วก็
อืม
ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างคำที่มีตัวการันหนึ่งตัวที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนโดยที่ไม่ได้ซ้ำกับในบทเพลงนี้มาหนึ่งคนละหนึ่งคำค่ะ
เด็กตอบว่ายังไงบ้างเบน
เด็กก็จะตอบ เด็กจะตอบเยอะมากค่ะอาจารย์ตอบได้เกือบทุกคนค่ะตัวการัน
อืม
ก็จะบอกว่าค่ะ
โอเคได้ จ้ะข้อ14จ้ะ
ข้อ 14 ในวันนี้ท่านได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมแบบ Active Learning เช่นนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติเพื่อพัฒนาการคิดหรือทักษะหรือคุณลักษณะหรือพัฒนาเป็นองค์รวม เป็นอย่างไร ค่ะและนักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเล่นเกมมีส่วนร่วมในการ อภิปรายซักถามระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนค่ะแล้วก็ในการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นการ นอกจากการหาอ่านแผนภูมิแล้วก็จะเป็นการทายคำปริศนาค่ะ
อืมใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปจ้ะ
ต่อไปนะคะในวันนี้ท่านได้ใช้คำถามเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ไตร่ตรองและฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์รวมทั้งนักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันหรือทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างไร ค่ะในส่วนของการใช้คำถามก็เริ่มตั้งแต่การนำเข้าสู่บทเรียนในการเปิดคลิปวิดีทัศน์เพื่อนักเรียนเนี่ยไตร่ตรองเนื้อหาว่าวันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรรวมไปถึงการวิเคราะห์จากการเล่นเกมแล้วก็ร่วมกันสรุปอภิปรายความรู้ที่ได้รับค่ะ
จ้ะ มีอะไรที่เป็นกลุ่มบ้างไหม
เหมือนแผนภูมิค่ะแผนภูมิจะให้อ่านกันเป็นกลุ่มค่ะแล้วก็จะแบ่งให้นักเรียนนับ
จ้ะ อืม ข้อต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ได้เชื่อมโยงสิ่งที่นักเรียนชื่นชอบสู่การเรียนรู้เช่นสื่อของจริงสื่อจำลองคลิปวิดีทัศน์
จ้ะ
เกมเพลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนป.2 เนี่ยจะชอบการเต้นการเล่นเกมค่ะเนี่ยจะนำพวกนี้มาใช้ในการเรียนการสอนค่ะ
จ้ะ ตกลงได้เด็กได้เต้นไหมตกลง
ได้เต้นค่ะเปิดเพลงให้เต้นมีคลิปเลยค่ะ
ตอนแรกกันน่ะ
ค่ะตอนแรกก่อนไปถึงก็นักเรียนทำความเคารพแล้วก็บอกว่ารู้ไหมวันนี้คุณครูมาสอนเรื่องอะไรนักเรียนบอกว่ายังไม่รู้แล้วก็หนูก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนเนี่ยฟังก่อน
นักเรียนเต้นแล้วตอนหลังมาถามเรื่องการันเนี่ยเขามีใจจดจ่อกับการันไหมอ่ะเบน
จะเป็น มีค่ะแล้วก็หนูถามว่าในเพลงเนี่ยเราเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาบอกว่าไม้ตันตฆาตค่ะหรือว่าตัวการัน
อ๋อจะก็เก่งเก่งแล้วก็เปิดเพลงรอบเดียวหรือว่าสองรอบ
ค่ะ สองรอบค่ะหนูเปิดให้เขาสองรอบเพราะเขาชอบเต้นค่ะพอเต้นเสร็จก็จะพูดแล้วก็ตัวการันคืออะไรแล้วก็มา
มีเกมด้วยใช่ไหมมีเกมด้วยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเล่นเกมทายคำปริศนาค่ะ
โอเคผ่าน5 คะแนนอ่ะใช้ฝีมืออยู่อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวครูดูลีลาของจริงหน่อยเดี๋ยวครูเปิดดูเอง
ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวครูเปิดเนี่ยหมายถึงครูรอฟังครูแป๊บนึง
ได้ อ๋อ อ๋อได้ค่ะ แต่ว่าเด็กมันจะเต้นมั่วนิดนึงค่ะจะเต้นตามท่าของเขาค่ะ เมื่อได้อยู่บนตัวใดจะชนะนั้นไม่ออกเสียงให้รู้
อ๋อจะได้อยู่ครูร้องด้วยใช่ไหม
ร้องด้วยค่ะเด็กช่วยกันร้องด้วยเพื่อดูเนื้อหาด้วยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวอาจารย์ให้5คะแนนเลยตรงนี้เอาข้อต่อไป18
ต่อไป18ค่ะ ได้เขียนกระดานหรือว่าใช้โปรแกรมนำเสนอที่มีหัวข้อเนื้อหาสาระและมีแผนภาพแผนผังแผนภาพและภาพประกอบที่น่าสนใจเป็นระเบียบและสามารถค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็จะใช้เป็นสื่อ PowerPoint นะคะในการนำเสนอแผนภูมิค่ะ แล้วก็ในการนำเสนอเรื่องตัวการัน
เว้นตัวการันอยู่ตรงไหนเว้นที่ภาพที่มีคำว่าตัวการัน
อ๋อหนูใช้เป็นแผนภูมิกับเป็นตัวหนังสืออาจารย์ไม่ได้เป็นภาพค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนภาพ
ในภาพที่2ค่ะที่หนูชี้กระดานกับจอคอมพิวเตอร์ค่ะตอนแรกหนูจะทำกับกระดาษค่ะแต่ว่าพอติดแล้วมันไม่แข็งแรงค่ะ
ภาพที่สอง ภาพที่สองที่หนูชี้นี่เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับบทร้อยกรองเกี่ยวกับตัวการันค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ
นี่เขาเรียกแผนภูมิอ่ะใช่เหรอ
ค่ะ
อันนี้ที่อยู่เหมือนกับ ไอ้บทร้อยกรองเนี่ยนะ
ค่ะก็เรียกว่าแผนภูมิบทร้อยกรอง
เออนะโอเคนะมันอาจจะมีข้างหน้าข้างหลังข้างล่างแผนภูมิครูว่าแผนภูมิบทร้อยกรองครูนึกว่าเป็นตัวที่เป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรฉันทลักษณ์น่าจะเป็นใกล้เคียง
อ๋อค่ะ
แผนภูมิหน่อยไอ้นี่ไม่ใช่ฉันทลักษณ์ดูเป็นแผนภูมิยากถ้าฉันทลักษณ์อันครูว่าเป็นแผนภูมิสำหรับครูนะครูไม่ใช่เอกภาษาไทย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีตัวการันอะไรที่ว่าชัดๆบ้างหัวข้อเรื่องให้เด็กเห็นบ้างอยู่ตรงไหนเป็น
เหมือน คำเหรอคะอาจารย์หรือว่า
ไม่เขียนว่าการันการันเขียนเป็นตัวหนังสือกอากาก็ได้หรือว่าเขียนเป็นรูปการันเขียนเป็นรูปตัว การันแบบนี้ ตรงไหนบ้าง
มัน มีคำว่าการันอยู่ในบทร้อยกรองด้วยค่ะ
ของเรามันเล็กแรงเราเอาหัวข้อนะ
อ๋อตัวใหญ่ใช่ไหมคะหนูเขียนในกระดานค่ะ
มีภาพไหมอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นคลิปวิดีโอค่ะไม่ได้เป็นภาพเหมือนหนูตอนแรกฟังเพลงเสร็จก็อธิบายว่า
มีคลิปไหมมีคลิปไหมในนี้อันไหนอ่ะ
มีค่ะแต่ว่ามันจะยาวนิดนึงค่ะอาจารย์
อัน ไม่ว่าอันในนี้ในส่งมาหรือยัง
ส่งไปแล้วค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูฟังให้เด็กฟังเพลงเสร็จหนูก็อธิบายว่าตัวการันคืออะไร
อยู่ในช่อง 18ไหมอยู่ในช่อง18ไหม
เดี๋ยวแป๊บนะคะ อ๋อหนูไม่ได้ส่งคลิปค่ะหนูส่งแต่ภาพ
เอามาใส่ใน18ด้วย
ได้ค่ะ
อย่างอื่นนะโอเคครูอยากดูหัวข้อนี่หัวข้อย่อยหนูมีแน่ นะ
ค่ะ
อ๋อให้ไปก่อนให้ไปก่อนไม่เป็นไร
ค่ะเดี๋ยวหนูใส่เพิ่มเติมเลยค่ะ
ใส่เพิ่มเติม ที่มี การเขียน หรือว่าพิมพ์ตัวการันใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
ตัวการัน ตัวการันสะกดยังไงนะรอนอนเนน พอพุทโธนามมุนโทการันเหรอ
นอผู้หนูแล้วนอหนูแล้วก็ตอเต่าการันค่ะ
อ๋อ ไม่ค่อยได้นานๆพิมพ์ทีในชาติหายไปเหมือนกันความรู้อ้าวตามนั่น โอเคอาจารย์ข้อต่อไปจ้ะ
ค่ะต่อไปนะคะข้อ19ค่ะผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสรุปบทเรียนอย่างไรค่ะในการสรุปบทเรียนเนี่ยได้มีการทบทวนคำที่มีตัวการันพร้อมกับความหมายและก็ได้มอบหมายงานเกี่ยวกับตัวการันให้นักเรียนได้กลับไปฝึกปฏิบัติทบทวนค่ะเหมือนการแต่งประโยคค่ะ
ตอนสรุปทำยังไงนะเบนอีกรอบ
ตอนสรุปหนูก็สรุปเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนในวันนี้จากการเล่นเกมจากการฟังเพลง นักเรียนเนี่ย
แต่ไม่ได้ถามเด็กใช่ไหมไม่ได้ถามเด็กใช่ไหม หรือสรุปเอง
ค่ะ ไม่ถามเด็กค่ะถามว่าตัวการันที่เราเรียนในวันนี้หมายถึงอะไรแล้วก็เด็กจะตอบมีคลิปด้วยค่ะอาจารย์เด็กจะตอบว่าตัวการันคือตัวที่มีไม้ทันตคาตกำกับไว้หรือคาดไว้ค่ะ เด็กจะตอบค่ะ
แล้วทำไมหนูให้ประเมินตัวเองว่า4อ่ะทำไมไม่ประเมิน5
<chuckles>
เอา4ไปก่อนเดี๋ยวกูมีเวลากูดูคลิปอีกที
ค่ะ
ประเมินแสดงว่ายังไม่ 100% เอาก็20
ค่ะท่านได้จัดการเรียน ขออภัยค่ะท่านได้จัดการชั้นเรียนอย่างเหมาะสมทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสุขในการเรียนอย่างไร
จ้ะ จ้ะ
ในการจัดการเรียนการสอนค่ะได้มีการนำสื่อที่น่าสนใจมาใช้ทำให้
อ๋อผ่านข้อนี้ครูให้5คะแนน
ค่ะ
มีทั้งเกมใช่ไหมมีเกมใช่ไหม
ค่ะมีเกมมีเพลงค่ะ
มีเกมมีเพลงได้แล้วถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะ21
ค่ะ ต่อไปมีการวัดและประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนดในแผนค่ะจะมีการประเมินตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็คือประเมินจากการสังเกตการพูดการตอบการอ่านหรือว่าการทำร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มค่ะประเมินจากชิ้นงานค่ะ
จ้ะ ทันไหมอ่ะเบน
ทันค่ะอาจารย์
ประเมินหรือยังนี่ ตามจริง
คะ
ตรวจหรือยังประเมินหรือยัง
ชิ้นงานเนี่ยหนู ทำในห้องไม่เสร็จค่ะแล้วก็เด็กกลับไปทำที่บ้านต่อค่ะแต่ว่าเด็กส่งมาแล้วค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้เด็กสอบแล้วค่ะ
เด็กจะส่งเมื่อไหร่เอ่ย แนบผลงานเด็ก
ได้ค่ะ
ไม่ตรวจก่อนแนบผลงานนักเรียนตอนคุยคะแนนจริงๆครูดูอยู่แล้วเบนไม่ต้องห่วงอันนี้อาจารย์
ได้ค่ะ
เซฟไว้ในนี้หมดคะแนนก็อย่าไปเปลี่ยนอะไรก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
ครูก็ไม่เปลี่ยนกันครูพูดเล่นเอ้า ก็สุดท้ายจะเป็น
ข้อสุดท้ายค่ะ ท่านได้ดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลตามศักยภาพและรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เป็นระบบค่ะ ก็คือจะมีการสังเกตผู้เรียนเนี่ยอยู่สม่ำเสมอทางด้านการเรียนการสอนพฤติกรรมและก็การดำเนินชีวิตของนักเรียนในแต่ละวันค่ะแล้วก็ได้มีการดำเนินการแก้ปัญหาในส่วนต่างๆของผู้เรียนอย่างเช่นการอ่านออกเขียนได้จะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นพิเศษ อย่างจะเน้นในคาบเรียนหรือว่าคาบซ่อมเสริมค่ะแล้วก็มีการเยี่ยมบ้านเพื่อติดตามผลการเรียนของนักเรียนในช่วงโควิด-19 ค่ะ
นี่คืออะไรแนวทางการแก้ไขหรือว่ายังไงนะเป็น
อันนี้จะเป็นเหมือนได้ดูแลช่วยเหลือพัฒนาผู้เรียนค่ะ
แล้วถ้าเฉพาะในคาบเรียนนี่คือสรุปว่าปัญหาอุปสรรคคืออะไรนะอีกรอบ
ปัญหาอุปสรรคในคาบเรียนเนี่ยจะเป็นเหมือนจะเป็นตัวสื่อมากกว่าค่ะ สื่อที่ใช้ค่ะ
แล้วคิดว่าต่อไปจะแก้ไขปัญหายังไง
สื่อตอนแรกเหมือนคาบที่ผ่านมาค่ะเหมือนสื่อจาก บทร้อยกรองหนูจะเขียน ในกระดานแต่ถ้าหนูเขียนตอนที่สอนนักเรียนเลยจะใช้เวลานานค่ะไม่พอ
ไม่ทัน เราก็เลยพิมพ์มาเลย
แล้วก็ ค่ะ
แต่ถูกต้องอยู่แล้วไม่มีทางจะเขียนอยู่แล้วเราเขียนถ้าเขียนช้าหรือว่าเขียนลายมือไม่สวยก็ แต่ได้แต่มันต้องเขียนบ้างบางครั้งแต่ถ้าไม่ทันก็ต้องพิมพ์ทำถูกต้องแล้วจุดเด่นอะไรนะเป็นวันนี้
จุดเด่นของหนูน่าจะเป็นกิจกรรมค่ะกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนสามารถเรียนรู้อย่างสนุกแล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายค่ะ
โอเคจ้ะตามนั้นเป็นมีอะไรจะถามอาจารย์ไหม
ไม่มีค่ะ <chuckles> เดี๋ยวกลับไป
ตามนั้นเลยค่ะก็ไปปรับปรุงเล็กน้อยหรอกนะไม่ใช่มากอะไรปรับปรุงบางข้อที่อาจารย์แนะนำไป
ค่ะกลับไป ค่ะ ค่ะ
โอเคจ้ะ โชคดีเจอ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวครูก็ตรวจติดขัดยังไงก็มีงานที่ต้องส่งเห็นส่งมาถึงข้อ25แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีค่อยนั่นแน่โอ้ย
ค่ะ
ก่อนส่งเกรดเป็นใช้ได้อาจารย์ค่อยนัดก่อนส่งเกรดที่มหาลัยเนาะ
ได้ค่ะ
ให้หนูเคลียร์น่าจะเคลียร์งานประถมเสร็จก่อนมากกว่า เนาะ
ค่ะ <chuckles>
โอเค
ค่ะ
โชคดีจ้าเจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะ
ได้จ้ะ